สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแล้วก็จะนำไปดูเกมซากุระนะคะ อัปเดตมาใหม่ เย้ เป็นอัปเดตที่นี่เลยนะให้ทุกคนพิมพ์คำว่าอย่างนี้นะคะ มันก็จะขึ้นซากุระแบบนี้เลยนะนี่ จะเป็นเกมซากุระแบบนี้เลย คือแบบ นี่เลยค่ะ แต่มันก็ไม่ค่อยสนุก แต่ว่ามันก็สนุกอยู่นะคะ แล้วก็ไปดูตอนที่เราโหลดเสร็จกันเลยค่ะ ได้แล้วนะจ๊ะ กดเข้าไปเลย มาดูกันว่ามันจะสนุก ไหม ขอปิดไฟนะจ๊ะ นี่ค่ะทุกคน เสียงเหมือนกันเลย เห็นไหม เสียงเหมือนกันเด๊ะเลยอ่ะ มันแบบ ทุกอย่างนี่มันเหมือนกันเลยนะคะทุกคนค่ะ แต่ว่า แมปมันจะไม่เหมือนกัน ไปดูแมปกันเลยว่าแมปจะเป็นยังไงนี่เลย โอ้โห โอ้โห เนี่ยทำไมทุกคนมันจะแหลกๆกันแต่ว่าตามจริงแต่เรามันไม่แหลกนะคะ อันนี้จะเป็นปุ่มต่อย ปุ่มเหมือนกันเลยค่ะ แต่อันนี้มันจะขึ้นไม่ได้อันเนี้ย มันจะขึ้นที่สูงไม่ได้อะ ขึ้นตรงนี้ ชุดมันมีแค่นิดเดียว ไปดูกันเลย มันยังไงไม่รู้อะเราไม่ชอบ โอ้โห นี่เห็นกระเป๋า ลองนอนสิ โอ้โห เฮ้ยท่านอนเหมือนกับกี่วันนั้นเลยอะ เราไม่ชอบ แต่มันแต่งตัวไม่ได้นะ มันแต่งตัวไม่ได้ แบบว่า มีเงินด้วย โต๊ะกินข้าว โต๊ะกินข้าวนี่ดี มีอะไรอะโต๊ะกินข้าว อันนี้คืออะไรอะ หาที่คุม ส่วนโซฟาก็ดีนะ เห็นไหม คือมันดีทุกอย่างเลยจ้ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูบ้านผู้ชายกันเลย นี่เลยบ้านผู้ชายนะคะ บ้านผู้ชายก็จะมีโรงรถนะคะ รถ นี่เลยบีบแต่ รถก็ประมาณนี้นะคะ ในบ้านผู้ชายจะเล่นยากมากๆเลยค่ะทุกคน บ้านผู้ชายไม่ค่อยมีอะไรเยอะอยู่ มีเงินเก็บเงิน โอ้โหฟิตอัพ แต่มันเสียดายตรงที่มันแต่งตัวไม่ได้ แค่นี้แหละแต่มันปิดไฟได้ไหมเนี่ย ปิดเปิดไฟไม่ได้ด้วยนะ ถ้าปิดเปิดไฟได้นี่โคตรเจ๋ง ซากุระ อันนี้อะไร อุ้ยอัปเดตมาดีนะ แต่มันนั่งไม่ได้ นั่งล้างน้ำไม่ได้ อุ้ยก๊อกน้ำ ว้าว ดีเกิน แต่ว่ามันอาบไม่ได้อะทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปดูบ้านเด็กน้อยกันเลย โอ้ตาย ก็ไม่ยังล็อกอยู่ปะ มันมีแค่เด็กน้อยแต่ผู้ชายหรือเปล่านะคะ นี่เลยนะคะทุกคนตัวผู้ชายเด็กน้อย มันมีแค่เด็กน้อยตัวผู้ชายนะ โอ้โห คือแบบ ต้องไปดูตัวผู้หญิงกันเลย มันจะเป็นตัวผู้หญิงว่าเป็นตัวหมี นี่ทุกคน อันนี้คือแบบว่า ทุกคนคือมันแบบ เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูซากุระของจริงกันเลย นี่ก็จะเป็นซากุระของจริงนะคะ ก็จะดีกว่าซากุระอันนั้นอีกนะ มาดูเลยนะคะ นี่ซากุระของจริงคือดีมากนะคะ ทุกคนไม่แหลกไม่อะไรด้วยนี่ เห็นไหม เห็นปะ คือดีมากนะคะซากุระอันนี้ ชอบมาก แถมยังอัปเดตมาดีด้วย แต่เราไม่ค่อยชอบซากุระไออันนั้นนะ นี่ เท่เกิน นี่คือรถดีมนะเนี่ย ดีมหรือรถอะไรไม่รู้ คือดีนะ นี่ซากุระอันนี้ยังดีกว่าอีกนะคะ มีท่อด้วย
ยุง
นี่เล
อียุง
ย
อี มันคักเหรอวะ
นี่เลยนะคะทุกคนค่ะ
อียุงหมดเลย
เราก็จะมาลอง นี่เลยมันจะดีมากๆด้วยเดี๋ยวค่อย สำหรับคนที่ใส่รหัสไม่เป็นนั้นมาสอนทำคลิปนี้เลยนะ นี่เลยกดไปตรงนี้นะคะ ก็มาตรงเนี้ย P เนี่ยแล้วก็กดคำว่า ID แล้วทุกคนก็ไปหา ID มาใส่ แต่ว่ามีอันที่เซฟไว้แล้วนะคะ แป๊บนึงนะคะทุกคนค่ะ นี่คือจะเป็นตลาดซากุระนะคะ เอ้ยเราไม่ได้เซฟร้านหมูกระทะด้วยนี่ เราไม่ได้เซฟไว้ ไปดูตลาดซากุระกันเลย ถ้าใครอยากดูตลาดซากุระนะคะ เราทำละครสั้นไว้แล้ว ทุกคนอย่าลืมไปดูกันนะ ใครที่อยากดูตลาดซากุระก็ไปดูได้เลย ไปดูกันเลยนะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาแจก ID ด้วยนะ นี่เลยจ้ะ เดี๋ยวจะมาแจก ID นะจ๊ะ รอติดตามได้เลย